ศรัทธาที่สำคัญที่สุดคือตถาคตโพธิศรัทธา คราวนี้ศรัทธาความเชื่อสำหรับพวกเรานั้น ที่สำคัญที่สุดคือ ตถาคตโพธิศรัทธา ความเชื่อมั่น ในการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าหากว่าเราศึกษาในพระไตรปิฎก และปฏิบัติจนเข้าถึงธรรม จะเห็นความสำคัญ เกี่ยวเนื่องกันของหลักธรรมทั้งหมด โดยที่ไม่มีส่วนแย้งกันเลย ตรงจุดนี้จะได้เห็นอัจฉริยภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า พระองค์ท่านตรัสรู้หลักดี และในขณะเดียวกัน สิ่งที่นำมาสอนพวกเรา แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้น เป็นแค่ใบไม้กำมือเดียว แล้วใบไม้ทั้งป่าของพระองค์ท่านจะขนาดไหน แต่พระองค์ท่านไม่ได้สอนให้เราศรัทธาพระองค์ท่านโดยตรง พระองค์ท่าน สอนว่ากรรมศรัทธา ให้เราเชื่อกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว วิปากศรัทธา เชื่อการส่งผลของกรรม ถ้าคุณทำมาก็เจอแน่ๆ ทำดีก็ได้ดีไป ทำไม่ดีก็ได้ชั่วไป กรรมสกตาศรัทธา เชื่อในความมีกรรมเป็นของตน ใครทำคนนั้นก็รับผลไป และท้ายที่สุด ตถาคตโพธิศรัทธา เชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ไม่ได้มีบอกว่าให้เชื่อพระองค์ท่านเลย แม้กระทั่งบางพระสูตร ยังบอกว่าอย่าเชื่อ แม้สมณะนี้เป็นครูของเรา แล้วเราจะเกิดศรัทธาขึ้นได้อย่างไร ศรัทธาเกิดขึ้นได้ด้วยเหตุสองประการ ประการแรกมีประสงค์ อย่างเช่นว่าปฏิบัติธรรมแล้วเกิดผล หรือใช้วัตถุมงคลแล้วมีประสบการณ์ อย่างนี้เป็นต้น ศรัทธาประการที่สอง เข้าถึงธรรมอย่างแท้จริง ถ้าประเภทนี้ ตีก็ไม่ไป ไล่ก็ไม่หนี เพราะว่าเกิดผลกับตนเองแล้ว คราวนี้อยู่ที่พวกเราว่า อันดับแรก ถ้าไปหวังผลของประสบการณ์ต่างๆ ก็เป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้น เราต้องตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่า การปฏิบัติธรรมของเราต้องทำให้เกิดผล ไม่เช่นนั้นแล้ว เราเองก็ได้แต่คิดว่าคาดว่า ก็คือคาดเดา โดยตรรกะธรรมดา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วใช้ไม่ได้กับหลักธรรม เพราะว่าหลักธรรมของพระพุทธเจ้า เวลาเราปฏิบัติเข้าถึงแล้ว เป็นปัจจตัง เป็นเครื่องรู้เฉพาะตน ภาษาคนหรือภาษาหนังสือ ไม่สามารถที่จะสื่อถึงความละเอียดชัดเจนได้ เป็นการรู้อยู่แก่ใจ สิ่งที่เรารู้แม้เพียงเล็กน้อย แต่บางทีถ้าอธิบายเป็นภาษามนุษย์ ก็พูดจนคอแห้ง หรือว่าถ้าเขียนเป็นหนังสือ ก็อาจจะหลายหน้ากระดาษแล้วก็ไม่ชัดเจนอีกด้วย หลวงพ่อเล็กท่านได้เปรียบเทียบว่า คำว่าสุขในการปฏิบัติธรรมที่ยังไม่ถึงปฐมฌาน กำลังจะอุปจารสมาธิขั้นปลาย สามารถกดรักโลภโกรธหลงให้ดับลงชั่วคราว ไฟรักไฟโลภไฟโกรธไฟที่เผาเราอยู่ตลอดเวลา อยู่ๆก็ดับลงไป สบายอย่างไรบอกไม่ถูก มีความสุขอย่างไร พูดออกมาเป็นภาษามนุษย์ไม่ได้ ดังนั้นแล้วศรัทธาจะเกิดขึ้นอย่างแท้จริง อย่างน้อยเราต้องปฏิบัติธรรมให้เกิดผล โดยเฉพาะถ้าเกิดปิติแล้วตรงนี้ต้องระวัง เหมือนอย่างกับกำลังใจท่วมท้น ไหลมาเทมา บางทีเราก็ทำหามรุ่งหามค่ำ ไม่พักไม่ผ่อน ไม่กินไม่นอน แล้วร่างกายทนไม่ไหวก็เจ๊ง เกิดการวิตก สมาธิตก กรรมฐานแตกยุ่งไปหมด ดังนั้นในส่วนที่ต้องระวังคือทางสายกลางที่เหมาะสมกับพวกเรา ซึ่งหลวงพ่อเล็กก็บอกไปหลายครั้งแล้วว่า ทางสายกลางไม่มีมาตรฐาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอความพอดีขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่ากำลังกายกำลังใจ กำลังสติปัญญา กำลังบารมีที่สั่งสมมามากน้อยต่างกัน ความพอดีของทางสายกลางจึงต่างกัน เราต้องหาทางสายกลางเฉพาะตนของเราให้ได้ แต่ว่าอย่างต่ำที่สุด เราก็ต้องมีศีลห้าบริสุทธิ์ ถ้าหากว่าเป็นเพศภาวะของสามเณร ก็คือศีลสิบ ถ้าเป็นพระภิกษุก็ยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่ คือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด เมื่อประคับประคองศีลให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ ยังต้องทำความเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างจริงใจ ไม่ล่วงเกินด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าหรือว่าลับหลัง เป็นความเคารพที่ออกมาจากใจจริงๆ เพราะเห็นคุณเห็นประโยชน์ และท้ายที่สุดเมื่อสติรู้ตัวอยู่เสมอว่าเราต้องตาย กำหนดเป้าหมายในชีวิตให้ชัดเจนว่า ตายแล้วเราจะไปพระนิพพานที่เดียว ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะรักษาอารมณ์ใจนี้เอาไว้ได้ โอกาสถอยหลังไม่มี ถ้าตราบใดที่ยังรักษาอารมณ์ใจเช่นนี้ไว้ไม่ได้ ถือไม่ว่าปฏิบัติจนเกิดผล มีบางท่านที่สามารถเห็นตรงจุดนี้แล้ว แต่คง การมองเห็นตรงจุดนี้ ถ้าเป็นภาษานักปฏิบัติ เขาเรียกกันว่ามรรค ก็เคยเห็นทางชัดเจนแล้ว เหลือแต่ผล ก็คือจะไปถึงปลายทางเมื่อไหร่ ถ้าหากอย่างที่อรรถกถาจารย์เปรียบเทียบไว้ เหมือนกับบุรุษ ผู้หนึ่งก้าวข้ามลำธารเล็กๆ เท้าหนึ่งไปอยู่ฝั่งโน้น อีกเท้าหนึ่งยังเหยียบฝั่งนี้ กรอแค่ ชักเท้าหลังก้าวตามเท้าหน้าไปก็เป็นผลแล้ว ดังนั้นทุกสิ่งอย่างที่ตาเราเห็น หูเราได้ยิน จมูกเราได้กลิ่น ลิ้นได้รส กายสัมผัสใจครุ่นคิด ต้องให้เห็นความไม่เที่ยง เห็นความเป็นทุกข์ เห็นความไม่มีอะไรต่อมีอะไร จิตมั่นถือมั่นหมายเป็นตัวเป็นตน ถ้าสามารถเห็นอย่างนี้ได้มากเท่าใด ความยึดมั่นถือมั่นจะน้อยเท่านั้น แล้วท้ายที่สุดก็ปล่อยวางสลัดตัดละ หลุดออกจากวงจร การเวียนว่ายตายเกิดไปได้ หากเรามองเห็นในลักษณะอย่างที่ว่านี้อยู่ตลอดเวลา ก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่า ตายเมื่อไรเราขอไปพระนิพพานแห่งเดียว ถ้ารักษากำลังใจเช่นนี้เอาไว้ เช้าสักหนึ่งรอบ เย็นสักหนึ่งรอบ ไม่ต้องมาก ห้านาทีสิบนาที ตายจากชาตินี้ไป ท่านทั้งหลายก็สามารถไปพระนิพพานได้ คำทำนายมรรคผลนิพพาน สมมติว่าได้ยินว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เรื่องที่เกี่ยวกับมรรคผลพระนิพพาน เสียงที่มาทำนายห้ามเชื่ออย่างเด็ดขาด รับทราบไว้ด้วยความเคารพ แต่ไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าถ้าหากเราเราได้จริงเรารับรู้แล้ว เราตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติไป เพื่อให้ได้อย่างนั้นจริงก็แค่เสมอตัว แต่ถ้าเรายังไปไม่ได้จริง ถึงเวลารับรู้แล้วเกิดความประมาทนอนตีพุงเฉยๆ คิดว่าชาตินี้เราไปได้แน่ มีหวังขาดทุนยับเยิน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องมรรคเรื่องผลไม่ต้องไปใส่ใจ ยกเว้นว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาชัดเจนแจ่มใสเลย แต่ว่าลักษณะนั้นก่อนที่พระองค์ท่านจะพยากรณ์ให้เรา พระองค์ท่านก็ต้องมาสอนเราอยู่ระยะหนึ่ง และพระองค์ท่านมาสอนเลยหรือเปล่าครับ จะว่าพระองค์ท่านมาเลยก็ได้จริงๆ ความจริงแล้วพระองค์ท่านอยู่บนพระนิพพาน ที่เห็นเป็นองค์ท่านภาษาพระเรียกว่าฉับพลันรังสี แต่ว่ามาปรากฏอยู่เฉพาะหน้า เหมือนกับพระองค์ท่านมาเอง คือในความเป็นทิพย์นั้น สามารถที่จะแบ่งการทำงานออกไปเป็นหมื่นเป็นแสนได้พร้อมกัน อาจโปรดคนละเป็นแสนหรือแสนคน เป็นแสนแสนที่พร้อมกันได้ องค์จริงของพระองค์ท่านอยู่ที่พระนิพพานโน่น ขอให้ได้เห็นเถอะ จะเป็นองค์จริงหรือเป็นฉับพลันรังสี สำคัญว่าไม่ได้เห็นน่ะสิ